ดีครับมื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับคอกงัวพ่อวานครับวันนี้วันศุกร์ที่สิบเดือนสิบนะครับเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับของงัวพ่อวานนะครับมื้อนี้มีส่งเด้อมื้อนี้อ่ะแม่สาวครับแม่สาว อ่าแม่สาวสิบเจ็ดห้าร้อยตัวนี้ออกเลยนะครับเด้อครับ อ่าพ่อวานกำลังเอาขึ้นรถให้อีกสามตัวครับ อ่าเซ็ตสาวน้อยครับเซ็ตสาวน้อย อ่าอาจจะมีลวดลายจังหน่อยนะครับเด้อเพราะว่า พ่อวานเพิ่นขาบักเห็บใหม่ๆเนาะ ขาบักเห็บใหม่ๆครับผม อ่าให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงครับบักเห็บรับรองหลุดออกเบิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอาขึ้นรถครับเตรียมตัวขึ้นรถนะครับเนาะบาย ครับผมแล้วก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับผม สี่สาวน้ำกันครับสาวใหญ่กับสาวน้อยครับผมสาวใหญ่หนึ่งสาวน้อยสามเนาะ อ่าเซ็ตเก้าพันห้าร้อยครับ หนึ่งตัวแล้วก็เก้าพันสองตัวเนาะ ครับผม ไปน้ำกันครับมองเดียวกันครับอำเภอตาลสุมครับ อำเภอตาลสุมของพ่อเป็ดนะครับเด้อ ครับเพิ่นโทรมาจับจองก่อนไผใครเพื่อนได้ครับ นะครับ โอเคครับ อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีครับผมมื้อนี้ก็ ขอใกล้ๆแล้วกันเนาะ ครับ ไกลๆหลายก็บ่ได้หยังเนาะครับเนาะก็บ่ว่ากันครับ อ่าเตรียมตัวไปส่งครับโดยบ่าวย่านเด้อครับเด้อ เนาะ เดี๋ยวไปพ้อกันตอนลงรถครับ มื้อนี้พ่อว่านเดินทางมาน้ำกันเนาะ ครับผม รถบ่าวยันกะนะโอ้ งามเหลือเกินครับมื้อนี้ เพิ่นก็บ่ได้ขี้คร้านนะครับแต่เพิ่นบ่มีเวลาครับ โอเคครับฮอดแล้วครับ สำหรับ สี่สาวนะครับสี่สาวนี่ของพ่อว่านนะครับลงรถครับอ่าลงรถไปละสองเหลือสองครับเอ้าเสือเฮีย อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันหลุดออกจากอันนี้ โอเคครับอ่ะ อ่าลงเหลืออยู่สองตัวนะครับเด้อบ้านหน้าโทมใต้ บ้านหน้าโทมใต้ตำบล ข้ามหว่า
แม่น
ครับผมตำบลข้ามหว่าอำเภอ ตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีครับมาฮอดแล้วเนาะคุณพ่อ อ่าถึงคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณคุณพ่อเป็ดนะครับเนาะ
สวัสดีครับ ครับ
ครับโอ้ มาฮอดแล้วครับ <laughs> ลงมาเรียบร้อยครับ
เบิ่งแม่ลูกอยู่
เรื่องที่แล้วครับ
ตัวน่ะก็เบิ่งอยู่
แดงๆเลยครับแม่นี่เนาะอ่า
แต่ผมเฮ็ดบ่เป็นกับโทรศัพท์อยู่ตลาดเดียวจังว่า
ใจเย็นๆนี่ละอ่าจะเพิ่งตื่นเต้นเนาะ นะ น้องๆนุ่งๆก็มาแบบนิ่งๆครับ อ่าเพราะว่านผ้าขาวบ้านผ้าขาวขอกเนาะ เบื้องบรรยากาศขอกคุณพ่อทางไปบ้าน ทางไปบ้านงัวเพิ่นเนาะครับเนาะ เป็นเป็นคล้ายๆเป็นบ้านไร่บ้านสวนครับ
หญ้าเบิดดอกหญ้า
ว่าอึดหญ้าดีแหละครับเมืองที่ละพื้นที่พอเพิ่นเหมาะที่สุดครับเป็นบ้านไร่บ้านสวนเลยเนาะพื้นที่พอเพิ่นก็หลายเหลือเหล่เนาะ อ่ะมีสระว่ายน้ำครับมีสระว่ายน้ำของเป็ดนะฮะ <laughs> เป็นสระว่ายน้ำของเป็ดครับ <laughs> ครับ โอเคครับอ่ะไป พ่อบ้านกับผ้า เด็กๆไปละครับนู่นนะสระว่ายน้ำพอเพิ่นมีรอบนะครับเนาะ บรรยากาศน้ำทาโอ้ยนะ เป็นบ้านแต่บ้านบ้านไร่บ้านสวนนี่แหละครับนะ
แถวตะการมันก็มาซื้อ
ครับ
เรื่อยโอ้ยผมซื้อว่าแพงมาเลี้ยงมันขาดทุนหลาย
มามาหอดละครับบ้ายเขาคอกน้ำกันเด้อ ขณะนี้นะครับนะครบเสร็จนะครับ มีทั้งนักร้องมีทั้งแดนเซอร์พร้อมเนาะ <laughs> วงนี้ <laughs> อ่าครับ
ไปไหนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าไปไปเพิ่นนี่จังไหนเพิ่นนี่เพิ่นบ่อยากเข้าคอกบ่เพิ่นยังอยากหาเลี่ยมอยู่บ่อ้าว
ตัวนี้หน้าหูมันบ่มากหู
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวพ่อก็ให้ยาหรอก อืมก็ฮอดแล้ว อ่า
ไม่ละ กินยากินยาเด้อ
กินบ่หยาบักหลาย
อืมขอคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดฟาร์มให้เนาะ
เอากินแน่ ผู้เห็นบ่กิน
อืม นี่
กินอยู่ดอกแย่งกันกินจักหน่อยนี่ทำไม
มันบ่เตะบ่ล่ะ
บ่ก็จะได้ไม่แย่
ครับ
ครับ
อ่าเพราะว่าจับจัดการผูกเสือกให้เนาะครับเนาะครับก็คือเก่าคือเดิมครับตอนนี้ก็คือ อ่าทางของพ่อบ้านก็มีของสมนาคุณให้คือเก่าครับอ่า ให้คุณพ่อให้สองตัวไปเลยครับตัวหนึ่งอาจจะหลุดออกจากถุงเนาะบ่เป็นหยังบ่ว่ากันเนาะครับ
ไปหยัง ซื้อพิเศษก็ให้ซ้ำเก่า
ครับ <laughs> แต่ไหนก็สองชุดเนาะครับ
เห็นเขาซื้อตัวเดียวเบิ่งประจำเลย
สองสองสองชุด
ก็ให้สองคือเก่า
สองชุดสองเซตนะครับเนาะเป็นมาตรฐานเนาะครับ
ซื้อ อันนี้ก็ได้ซ้ำเก่าโอ้ยมันบ่แม่นดอกบ่ยุติธรรม
เออ ก็มาตรฐานครับมาตรฐานเทียมมาให้สองสองเซตสองเซตที่เก่าแล้วครับ
บ่มีอีกบ่
อ่า
เอาไว้พอเก็บตัวก็ได้
อ่าโอเคครับได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวอาจารย์ให้อีกเซตหนึ่งก็ได้ เพิ่นน่ะโอ้ยเหยียบน้ำมีแบบวาวยันก็ได้ โอ้ยพุ่นน่ะเพิ่น มียากันยุงให้นะ ทอนบักใหญ่คือกันครับ
โอ้ยตาย
<laughs> ยากันยุงพอเพิ่นนะข้างหลังก็เป็น
ขายกล้วยบ่
ข้างหลังก็ติดสระน้ำสระน้ำก็โอ้
กล้วยเถอะ มือมันพอสัก
น้ำก็งามดีครับน้องมงน้องใหม่เนาะบรรยากาศจังได๋กะเพิ่นน่ะ เป็นเป็นเป็นฟาร์มคุณพ่อ
ไอ้บางนี่บาง สามเดือนสี่เดือน
เฮ็ดไว้ เนาะ มาตรฐานดีครับ มาตรฐานมาตรฐานพุ่นนะ อ่าบรรยากาศรอบๆเนาะ มีการเลี้ยงปลาพร้อมครับโอ้ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ดีครับ
มาใส่
นะครับฟาร์มคุณพ่อเป็ด
พวกมันเดี๋ยวพากันไป
บ้านหน้าโทมใต้ อำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ กะสำหรับคลิปนี้ครับผม ครับบ่าวยันครับ บัวว่านเดี๋ยวทำภารกิจเรียบร้อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับเออช่องบ่าวตึ๋งปทุมราชนะครับบ่บ่บ่ว่านร่วม นะ อ่า ใจง่วงงามกันทั่วว่าจุดจับจองกันไปนะครับ โบยกันไว้เนาะแต่ว่าบางที่บางทางมันอาจจะ ระยะทางบ่ได้เนาะ การเกิดราคาตกลงกัน บ่ได้ เรายันกลับไปบ่ได้เนาะ บ่ว่ากันนะครับผม <laughs> พอเฮาตั้งราคาไว้ ในการส่งฟรีสองร้อยโลเนาะ อยากไปอยู่นั่นล่ะครับ แต่ว่าจะเป็นไรได้เนาะไปวนไปกัน ทำไงซื่อๆเนาะเอาโอกาสหน้าท่านเข้าไปได้เป้ายันกับสิไปให้เราเด้อครับเด้ออ่า ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวยันกับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับ สวัสดีครับ